เรื่อง นกผี เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า ของคุณ Nirandorn จากหนังสือเรื่องนกผี เล่าจากประสบการณ์จริง หลังจากที่ย้ายบ้านไปอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน กับคุณพ่อที่เป็นตำรวจ ย้อนกลับไปสมัย 20 กว่าปีก่อน ตอนผมอายุ 16-17 ปี ผมย้ายบ้านจากลำปางไปอยู่กับพ่อที่แม่ฮ่องสอน พ่อของผมเป็นตำรวจ แม่ฮ่องสอนที่ผมเห็นตอนนั้น เป็นบ้านแบบคนสมัยโบราณ หลังคาใช้ใบตองตึง บางบ้านที่ฐานะดีหน่อย ก็จะใช้กระเบื้องดินขอ ฝาบ้านใช้ฝ้ากั้น บันไดขึ้นบ้านก็ไม่ได้ทำสูงมากนัก มีไม่กี่ขั้น และส่วนมากเกือบทุกบ้านจะเลี้ยงหมูแบบเปิดไม่ได้ขัง ลักษณะของหมูจะตัวลายๆ ไม่เหมือนหมูที่ผมเคยเห็น และมารู้ทีหลังว่า ชาวบ้านจะเลี้ยงหมูไว้ เวลาไปขี้ หมูจะตามตูดคนไปรอกินขี้ หลังจากที่ขี้เสร็จแล้ว เขาเล่ามาอย่างนั้น ถนนหนทางคดโค้งเยอะมาก สลับกับขึ้นเนินลงเนิน มองไปข้างทางเห็นห้วยลึก มีแม่น้ำอยู่ข้างล่าง ถนนก็แคบมาก หากขับรถไม่ชินทาง มีสิทธิ์อ้วกไปตลอดทาง มีคนเคยเล่าให้ผมฟังก่อนหน้านี้ว่า เขาเคยขับรถไปกับน้องหมาของเขา น้องหมาถึงกับอ้วกกันเลยทีเดียว ตามข้างทาง เห็นชาวบ้านมีตะกร้าอยู่ข้างหลัง ในตะกร้ามีกะหล่ำอยู่เต็มไปหมด แม้แต่เด็กหรือคนแก่ก็ไม่มีข้อยกเว้น ผมมองไปที่ดอยที่ไกลออกไป ก็ยังเห็นคนแบกตะกร้านี้ เดินลงจากดอยเป็นจุดๆ แถวข้างทาง เห็นรถปิกอัพที่เสริมโครงเหล็กตรงกระบะ เพื่อมารอรับกะหล่ำที่ชาวบ้านแบกมา บนยอดไม้ ผมยังเห็นนกที่บินไปมา มองเลยขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นเหยี่ยวกำลังเล่นลม โดยที่ตัวมันไม่ได้ใช้ปีกกระพือมากนัก แต่ใช้ลมเป็นเครื่องพยุงตัวมัน มันเพียงแค่ปรับตัวของมันเท่านั้นเอง ถนนข้างทางเป็นป่าทึบ ส่วนมากเป็นป่าไม้สัก บนถนนจะมีใบสักแห้งที่ร่วงหล่นลงมา เวลารถเหยียบจะมีเสียงใบไม้แตกเป็นระยะ ผมหยิบน้ำเปล่าที่เป็นขวด ตรงที่พักแขนมาดื่ม แล้วก็ปิดฝาวางตามเดิม และแลดูพ่อที่ขับรถไปเรื่อยๆ ผมมองไปเบาะหลังเห็นแม่หลับอยู่กับน้องชาย และมองทะลุกระจกหลังออกไป ไม่เห็นมีรถตามมาสักคัน พ่อขับรถจากอำเภองาวมาตอนตี 5 ตอนนี้บ่ายกว่าๆแล้ว ยังถึงอำเภอฮอดอยู่เลย จากอำเภอฮอดก็อีกไกลพอสมควร กว่าจะถึงอำเภอแม่สะเรียง อากาศก็ร้อนมาก ถึงแม้จะมีแอร์ก็ตาม แสงแดดที่สาดเข้ามาในรถ มันแรงยิ่งกว่า ยิ่งช่วงบ่าย แสงอาทิตย์ทะลุกระจกเข้ามาแยงตา ผมจึงปรับที่บังแดดลงมา เพื่อผ่อนคลายความร้อนจากแสงอาทิตย์ ผมย้อนคิดถึงบ้านที่ลำปาง ที่ผมเคยอยู่มาตั้งแต่เด็ก เพื่อนสนิทที่เจอทุกวัน ก็จะไม่ได้เจอกันเหมือนที่เคยเจอ ยิ่งล้อรถหมุนไปเรื่อยๆ เปรียบเหมือนวงล้อของโชคชะตา ที่จะพาผมไปพบกับสิ่งใหม่ๆ และเหตุการณ์ใหม่ๆ ที่รอผมอยู่ตรงหน้า ซึ่งบอกตามตรงว่า ผมไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง และไม่ชอบการเดินทาง และที่สำคัญ ผมกำลังพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก เช่นบ้าน เพื่อน สถานที่ที่เราคุ้นเคย บางทีผมก็แอบคิดไปว่า ผมไม่ไปได้ไหม ผมอยากกลับมาอยู่บ้านที่ผมเคยอยู่ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าผมอยากจะกลับไปใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมยังไง ล้อรถมันก็ยิ่งหมุนไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยไม่แยแสต่อความคิดของผมเลย จวบจนมาถึงอำเภอแม่สะเรียง จะต้องเข้าไปที่หมู่บ้านอีก 20 กิโล ถึงจะถึงที่หมายที่พ่อของผม ได้มาซื้อที่ ซื้อบ้านเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อมาถึงที่หมาย ผมต้องปรับตัวกับสถานที่ใหม่ๆ ชุมชนที่อยู่ รวมถึงผู้คนที่ใช้ชีวิตแตกต่างกัน ในทุกๆเดือน พ่อจะต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปที่โรงพักที่พ่อประจำอยู่ โดยที่รถไม่สามารถพาเราเข้าไปได้ และพ่อมักจะฝากแม่กับน้องไว้ ให้ผมดูแล อีก 15 วัน พ่อถึงจะกลับออกมา ทุกๆเช้าผมจะไปจ่ายตลาดแทนแม่ และแม่จะเป็นคนทำกับข้าว แม่จะเลี้ยงไก่เอาไว้เพื่อกินไข่ และมันจะเดินเข้าเล้าในตอนค่ำ ถัดไปอีกหลัง ระยะประมาณ100 เมตร ก็จะเป็นบ้านลุงเล่าสู แกเป็นพรานป่า ผมมักจะไปนั่งคุยกับแก และแกมักจะขึ้นดอย เพื่อไปแบกกะหล่ำเอามาใส่รถ เพื่อแลกค่าแรงไปวันๆ เช้าวันต่อมา ผมสังเกตเห็นลูกไก่ที่มันหายไปเรื่อยๆ จนแน่ใจแล้วว่าต้องมีใครมาขโมยลูกไก่ไปแน่ ผมย้อนคิดกลับไปว่า ในเวลาใกล้สว่าง จะได้ยินเสียงร้องของแม่ไก่ และลูกไก่ที่มันร้องตกใจในช่วงนั้น ผมจึงวางแผนว่า ในช่วงเวลาใกล้สว่าง ผมจะตื่นมาแอบดูว่า ใครที่มาขโมยลูกไก่ไป ผมเริ่มหลับในช่วง3 ทุ่ม และเตรียมปืนลูกซองยาวสตีเวน Made in เบลเยียม และลูกปืนที่สอดอยู่ในเข็มขัดปืน ประมาณ 12 นัด เอาไว้ใกล้ๆมือ พอใกล้สว่าง ผมได้ยินเสียงแม่ไก่ร้องตกใจอีกครั้ง ผมรีบตื่นขึ้นมา แล้วมองลอดรอยแตกของไม้ออกไป โอ้พระเจ้า มันเป็นไปได้หรือนี่ สิ่งที่ผมเห็นแทบไม่เชื่อในสายตา ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือเหยี่ยวที่ตัวใหญ่มาก ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเหยี่ยวที่ไหน ที่ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อน อย่าว่าแต่ลูกไก่เลย แม่ไก่มันก็อุ้มไปได้ ผมพยายามเบรกความตื่นเต้น สูดลมหายใจลึกๆ เพื่อให้ใจมันสงบ โดยใช้เวลาปรับใจภายในระยะเวลาสั้นๆ หากนานเกินไป เจ้าเหยี่ยวตัวนั้นมันคงพาแม่ไก่ไปแน่ๆ ผมหยิบปืนที่วางอยู่ข้างๆ แล้วค่อยๆเดินออกไปให้แผ่วเบาที่สุด เพื่อไม่ให้เจ้าเหยี่ยวตัวนั้นรู้ตัว แล้วเดินออกมาจากชายคาบ้าน ทันเห็นเจ้าเหยี่ยวตัวนั้นกำลังอุ้มแม่ไก่ขึ้นไปในอากาศ ผมประทับปืนไปที่ไหล่ แล้วเล็งไปที่ตัวของมัน แต่ก็ต้องระวังวิถีของปืนไปโดนแม่ไก่ เสียงแม่ไก่ร้องลั่นเพื่อขอความช่วยเหลือ ผมตัดสินใจยิงปืนออกไป ลูกกระสุนแหวกอากาศออกไป น่าจะโดนช่วงปลายปีกของมัน ทำให้มันสะดุ้ง แล้วปล่อยแม่ไก่ให้ตกลงมา ผมก็ไม่ละสายตาไปจากมัน มันตกใจเล็กน้อย แล้วกระพือปีกต้านลม วกกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่อย่างใจเย็น มันใช้เท้าของมันเกาะกิ่งไม้ใหญ่ แล้วหันหน้ามามองอย่างไม่ประหวั่นพรั่นพรึง ผมมองเข้าไปที่ในตาของมัน ตาดำที่จ้องมาอย่างเยือกเย็น มันมีพลังอำนาจอะไรบางอย่าง ที่รู้สึกหวาดอยู่ในใจ มันเกาะอยู่ตรงนั้นโดยไม่ไปไหน ผมไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ผมหักปืนลูกซอง แล้วก้มลงบรรจุกระสุนนัดใหม่ เข้าไปในรังเพลิง เพื่อที่จะยิงมันให้จบในดาบที่สอง ผมประทับปืนอีกครั้ง แล้วเล็งไปที่เป้าหมายเดิมอีกครั้ง แต่ทว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเสียแล้ว คงมีแต่กิ่งไม้ที่ไหว เหมือนมันกำลังบินผละจากกิ่งไป ผมนิ่งและควานหาตัวมันไปรอบๆก็หาไม่เจอ และรู้ตัวอีกครั้ง มันโฉบมาหาตรงด้านหลังช่วงไหล่ของผม มันใช้กรงเล็บของมันขย้ำมาที่หัวไหล่ แต่ผมหลบได้ในเสี้ยววินาที แต่ก็ทำให้เสื้อถึงกับขาด และมีรอยข่วนเล็กน้อย มันข่วนที่แขนผมเสร็จ มันก็บินไปเกาะกิ่งไม้อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ ผมนึกโกรธที่มันทำกับผมแบบนี้ ผมกลับเข้าไปในบ้าน เตรียมน้ำดื่มใส่กระติก และวางแผนไว้ว่า ผมน่าจะยิงมันได้ไม่ยาก เกินกว่าสติปัญญาของผมที่มีอยู่ ผมแบกปืนขึ้นเหนือหัวตอนข้ามแม่น้ำ เพราะแม่น้ำมีความลึกประมาณคอ ผมค่อยๆเดินลุยน้ำมาอย่างช้าๆ เพราะต้องสู้กับแรงของกระแสน้ำที่ไหลผ่านตัวผม ผมข้ามแม่น้ำมาได้โดยไม่ยากเย็นอะไร สายตาก็ควานหาเจ้านกผีนั่นไปรอบๆ แต่ก็ไม่เจอ สีปีกของมันดูกลมกลืนไปกับใบไม้ หากมันไม่เคลื่อนไหวก็ยากที่จะมองเห็น ระยะห่างประมาณ 30 เมตร จากที่ผมยืนอยู่ นกผีตัวนั้นก็กระพือปีกบินขึ้นไป จากกิ่งไม้ต้นหนึ่ง เพื่อไปอีกต้นหนึ่ง ผมหันขวับมาทันที แล้วรีบตามมันไป สายตาจะไม่ยอมห่างจากมันเป็นอันขาด มันบินมาเกาะกิ่งนั้น แล้วบินมาเกาะกิ่งนี้ ตามความเป็นจริงแล้ว มันควรจะบินหนียาวๆไปซะทีเดียวก็หมดเรื่อง เหมือนมันรอให้ผมเข้าไปใกล้ๆ เสร็จแล้วมันก็บินไปต่อ ผมตามเจ้านกผีจนรุ่งเช้า ผมรอจังหวะ ให้มันมาเกาะต้นไม้ต้นไหนก็ได้ แต่ขอให้ได้ระยะของวิถีกระสุน บางระยะมันน่าจะยิงได้ แต่ต้องหลบแสงแดดที่มันมาแยงตา ต้นไม้ที่บังแดด บางมุม แสงแดดก็ทะลุใบไม้เข้ามาแยงตา ทำให้ยิงลำบาก ผมเดินตามมันไปเรื่อยๆ ครานี้มันมาเกาะอยู่ตรงตอไม้แห้งที่ถูกไฟไหม้ มันหันหน้าไปคนละทางกับผม และระยะทำการของปืนสตีเว่น Made in เบลเยียมพอดี ผมเล็งไปตรงส่วนลำตัว เพราะเป็นเป้าที่ใหญ่ที่สุด คิดว่าน่าจะปิดเกมตรงนี้ได้ แต่ผมดันไปเหยียบถูกใบสักแห้ง เจ้านกผีนั้นสะดุ้งรู้ตัว จึงบินออกไปจากตอไม้แห้งนั้นอย่างรวดเร็ว ผมพลาดไปอีกครั้ง ประสบการณ์ในครั้งนี้ สอนให้ผมรู้ว่า การจะยิงสัตว์ ใช่ว่าจะจ้องยิงเพียงอย่างเดียว ต้องดูที่เท้าด้วย ไม้สักในช่วงฤดูแล้ง ใบจะแห้งกรอบ หากเดินเหยียบมัน เสียงจะดังมาก แล้วผมก็มองว่า มันบินไปเกาะต้นไหน และถ้ามันไปเกาะที่ใด ผมก็จะตามมันไป ผมหยุดและหยิบกระติกน้ำที่เตรียมมาดื่ม ขณะดื่ม ผมมองเห็นดวงอาทิตย์อยู่กลางหัว นี่มันเที่ยงวันแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันถึงเร็วนัก ดูเหมือนกับว่าผมกำลังเพิ่งข้ามแม่น้ำมานี่นา และใช้แขนเสื้อปาดเหงื่อที่ไหลออกมาจากเส้นผมเป็นเม็ดๆออก และไม่ลดละที่จะยิงเจ้านกผีตัวนี้ให้ได้ เพราะผมมาไกลเกินกว่าที่จะหยุดเสียแล้ว หากเลิกล้มตอนนี้ เจ้านกผีนั่นคงได้หัวเราะเยาะเอาเป็นแน่ ผมปาดเหงื่ออีกครั้ง และรีบเดินออกไปตามหามันอีกครั้ง ขณะที่สายตาผมกำลังควานหามันอยู่นั้น ผมเห็นมันกระพือปีกอยู่บนกิ่งไม้ เหมือนส่งสัญญาณให้รู้ว่า มันอยู่ตรงนี้ ผมเดินตรงไปหามันแบบไม่เร่งรีบ ทีนี้กะว่า ผมจะไม่เดินไปใกล้ๆมัน คิดว่าจะอยู่ในระยะที่วิถีกระสุนทำการได้ก็คงเพียงพอ ผมต้องเดินให้ช้าลง และเงียบที่สุด โดยการใช้เท้าสอดลงไปใต้ใบสักแห้ง เพื่อไม่ให้เหยียบใบสัก เพราะไม่เช่นนั้น มันก็คงบินหนีไปอีก พอเดินมาใกล้ถึงระยะที่ปืนจะทำการได้ และกำลังหาจุดที่หลบแสงแดด ที่จะมากระทบวิถีการยิง และคิดว่าต้องเดินไปอีก5 ก้าวถึงจะยิงได้ เจ้านกผีตัวนั้น มันก็ยังเกาะอยู่ที่เดิมอย่างท้าทาย ผมขยับเท้าเข้าไปใกล้ได้ทีละนิด และหายใจให้เบาที่สุด จนเดินมาถึงจุดที่พร้อมจะยิง คราวนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าต้องปิดเกมได้อย่างแน่นอน เพราะไม่มีแสงแดดมารบกวน ผมค่อยๆประทับปืนขึ้นบ่าอีกครั้ง แล้วเล็งไปที่ลำตัวของมัน ขณะที่กำลังจะสับไก เจ้านกผีเจ้าเล่ห์ มันบินออกจากกิ่งไม้ใหญ่นั่นอีกแล้ว ครั้งนี้ผมไม่สนกับเป้านิ่ง ผมตัดสินใจยิงออกไปทันที เสียงปืนแผดร้องดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมกับเสียงสะท้อนที่ไปกระทบกับภูเขา นกกระจอกต่างๆที่ตัวเล็กๆ บินกระจายแตกฝูงออกไป หลังจากที่ผมเหนี่ยวไกเสร็จแล้ว พลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดายอีกครั้ง แต่ผมก็ยังไม่ลดละ ยังตามมันไปไม่เลิก และที่แปลกก็คือว่า มันจะบินหนีไปไม่ไกล จากระยะสายตา มันจะเกาะอยู่ตรงจุดเด่นๆ เช่นบนกิ่งไม้ หรือจุดที่มองเห็นได้ง่ายๆ ผมเดินเลี้ยวตามมันไปเรื่อยๆ และกำลังจะหันหลังกลับ เมื่อผมหันหลังไปดู มันเป็นป่าดงหนามทั้งนั้น ไม่ใช่เป็นหนามธรรมดา ถ้าโดนหนามป่าแทงเข้า คงจะปวดมากแน่ๆ แล้วตอนนี้ ผมหลงเข้ามาอยู่ในป่าหนามได้ยังไง